เด็กไทยรักสมองสองมิตรและหนึ่งเมินสองมิตร ต้องเชื้อเชิญหนึ่งเมินยังไม่บอก มิตรหนึ่งหมวกกันน็อกใช้ล็อกกันน็อกสมอง หมอนคือมิตรที่สอง ให้น้องนอนหลับฝันดี หนึ่งเมินคือยาเสพติดอย่าได้คิดเข้าใกล้ให้หลีกหนี สองมิตรหนึ่งเมินเท่านี้สมองจะดี ไม่มีโรยรา สมองของเธอคนดี หน้าที่นั้นมีมากมาย สมองควบคุมร่างกายจดจำได้ยิ่งใช้ยิ่งดี รถราวิ่งกันเร็วไว มอเตอร์ไซค์นี่ไงตัวดี อย่าลืมสวมหมวกให้ดีสวมทุกที ที่นั่งมอไซค์ เข้านอนไม่เกิน3 ทุ่ม พักให้คุ้มค่าเวลาไว้ ร่างกายจะโตสูงใหญ่พักผ่อนให้เพียงพอหนอเธอ อย่ารีลองยาเสพติด เพื่อชีวิตที่ดีอย่าเพลอ เพื่อสมองของเธอ จำเสมอสองมิตรหนึ่งเมิน เด็กไทยรักสมองสองมิตรและหนึ่งเมินสองมิตร ต้องเชื้อเชิญหนึ่งเมินอย่าไม่บอก มิตรหนึ่งหมวกกันน็อกใช้ล็อกกันน็อกสมอง หมอนคือมิตรที่สอง ให้น้องนอนหลับฝันดี หนึ่งเมินคือยาเสพติดอย่าได้คิดเข้าใกล้ให้หลีกหนี สองมิตรหนึ่งเมินเท่านี้สมองจะดี ไม่มีโรยรา ไม่มีโรยรา สมองจะดี ไม่มีโรยรา
นั่นคือเพลงที่มีชื่อว่าเด็กไทยรักสมองนะครับหรือว่า Mind Thai Kids Brain นะครับผลงานของคุณศักดิ์รวีอิ่มชุ่มนะครับทั้งขับร้องทั้งคำร้องเรียบเรียงและก็ทำนองนะครับ ยังขาด MV อยู่นะฮะเดี๋ยวรายการในตอนต่อๆไปคงจะได้มีโอกาสนำ MV มาเปิดให้ได้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ศิลปินก็อยู่กับเราด้วยในรายการนะครับมาสวัสดีทักทายคุณศักดิ์รวีกันด้วยนะครับในช่วงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณศักดิ์รวีซึ่งเป็นผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดแต่งเพลงสมัย
สวัสดีครับ
เพลงไทยสมัยนิยมนะครับคุณศักดิ์รวีเขามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ได้ยังไงครับ
เริ่มจากเข้าประกวด การแต่งเพลงสมัยนิยมครับที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลครับแล้วก็ได้รางวัลที่2
ฮะ ครับ ครับ อ่าฮะ
แล้วคุณแม่เป็นคนไข้ของคุณหมอมนูญ
อ๋อ
ก็ท่านก็ดีใจมากก็เอามาโชว์ให้คุณหมอดูว่านี่นะลูกชายได้รางวัลมา
ฮะ อ่าฮะ
ประกอบกับคุณหมอกำลังทำโครงการเด็กไทยรักสมองแล้วก็กำลังหาคนที่จะมาแต่งเพลงครับ
ครับ อืม
ก็เลยกรุณา
อ่าฮะ
ชวนให้ผมมาแต่งเพลง
ครับ
อืม
คือฟังดูแล้วมันดูเหมือนง่ายนะฮะแต่ผมมันไม่ใช่เป็นขั้นตอนที่ง่ายนะฮะในการที่ทำทุกอย่างเลยนะฮะทั้งคำร้องเรียบเรียงทำนองแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
หมายถึงในเพลงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ จริงๆคิดอยู่นานมากครับว่าจะทำยังไงที่จะ ให้มันสรุปลงมาในเพลงให้ได้ทั้งหมดเพราะว่าบางที
อืม
เรื่องสมองนี่มันเยอะมากแล้วมันพูดไม่จบก็เลย
ฮะ
มีวันหนึ่งว่างๆก็ทำ พูดคำขวัญที่คุณหมอให้มา
อ่าฮะ
เด็กไทยรักสมองต้องสองมิตรหนึ่งเมินแล้วลองทำไปทำนองขึ้นมามันก็เลยได้เพลงแล้วมันก็ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามสรุปให้มันลงในเพลง3ท่อนนะครับให้มัน
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
กระชับที่สุด
ครับนั่นมันเป็นศาสตร์เฉพาะทางนะฮะในการแต่งเพลง
ครับ อืม
คนแต่งเพลงเขาจะทราบกันดี <laughs> นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับคุณหมอเป็นไงฮะฟังครั้งแรกแล้วชอบไหมฮะ
ครับอืม ก็ดีใจเลยครับว่า
ฮะ
ได้ทุกอย่างที่ผมต้องการนะครับ
ใช่อย่างที่จินตนาการไว้ป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับอืม
ฮะ ครับเปิดแล้วเด็กๆ feedback เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เด็กๆคิดว่า น่าจะชื่นชอบกันพยายามทำดนตรีให้มันน่ารักที่สุดเท่าที่จะทำได้
ฮะ ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับคิดเรื่อง
ครับ
MV ไว้หรือยังครับ
คิดบ้างครับคิดไว้บ้าง
<laughs> ครับ ในการแต่งเพลงเรื่องสมองให้มันเข้าใจง่ายเนี่ยอะไรคือความท้าทายอะครับ
จริงๆมันเป็นสิ่งที่ยากครับแต่ว่าก็เราจับจุดแค่ให้สื่อความหมายของโครงการให้ครบก็พอ
อืม ครับ
จะได้รวบลงมาคือเหมือนเอาคำว่าสองมิตรหนึ่งเมินมาขยายออกเฉยๆ
ฮะ อืมครับนะครับที่เหลือก็พอคุ้นกับเพลงแล้วติดเพลงแล้วเดี๋ยวเด็กก็จะเข้าไปดูซีดีเองแล้วก็ค่อยๆต่อยอดกันไปใช่
ครับ
ครับ
ไหมครับคุณหมอตั้งใจที่จะ อยากจะเห็นโครงการนี้นะฮะของทุนง่วงอย่าขับเนี่ยนะครับ พัฒนาไปยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่านะครับว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สามารถจะมาช่วยได้นะครับเพราะว่าให้เด็กได้หัดร้องแล้วก็แล้วที่แผ่นที่แจกไปก็จะเป็นมีเสียงดนตรีด้วย
ฮะ ครับ มี
ให้เด็กไปหัดร้องอีกหน่อยจะได้มาประกวดนะ
อืม
แล้วก็มีรางวัลให้นะครับก็คิดว่ามันมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำต่อเนื่องครับ
อือฮึ ครับ ครับคือเพื่อผลที่ตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้เด็กเห็นความสำคัญของการดูแลสมองตัวเองด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ผู้ใหญ่ด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดมีโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานหรือว่าใครที่สนใจอยากที่จะร่วมกับโครงการนี้โครงการเด็กไทยรักสมองเนี่ยเขาต้องติดต่อคุณหมอยังไงฮะ
คือเราเตรียมที่จะส่งแผ่นนะครับไปให้โรงเรียนทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วในแผ่นนี้ก็จะมีจดหมายแนะนำตัวเองว่าผม
อือฮึ
ทำโครงการนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ให้เด็กดูแล้วก็ให้ครูเนี่ยช่วยถามเด็กด้วยครับ
อืม
ว่าหมวกกันน็อกมันป้องกันอะไร
อืมอืม
นะครับ แล้วก็นอนมีประโยชน์อะไรกับอวัยวะอันไหน
อืม
นะครับ
อืม
และยาเสพติดมีพิษทำร้าย
อืม
อะไร
อืม
อวัยวะส่วนไหนนะครับจากนั้นก็ครูก็ต้องถามเด็กไปแล้วก็ให้เด็กอธิบายกลับมานะครับ
อือฮึ อืม
feedback กลับมามันก็จะเด็กได้จำได้นะครับและอย่างที่บอกว่าให้เขาเขียนบนปลอกหมอนด้วยลายมือเขาเองแล้วก็จะช่วย
อืม อืม อืม
ร้องเพลงก็จะช่วยทุกอย่างจะช่วย
อืม
ตอกย้ำทุกอย่างเขาจะจำไว้เลยตั้งแต่ประถมอีกหน่อยถึงแก่เฒ่าเขายังจำได้นะ2 มิตร
อืม
1 เมิน
อืมอืมอืมที่ผ่านมาไม่มีโครงการแบบนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีนะครับตัวคุณหมอเองล่ะฮะอะไรคือแรงบันดาลใจที่ลุกขึ้นมาจับกลุ่มเด็กก่อนเลยอะฮะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอย่างผมดูแลผู้ติดยาเสพติดนะครับ
อืม
ต่อให้เราทำยังไงก็ตาม ไม่นานเขาหวนกลับไปใช้อีก
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ดู เราสำรวจเด็กต้องหลายพันคนนะครับว่าเขานอนหลับจำนวนชั่วโมงกี่ชั่วโมง
ครับ อืม
มันน้อยมากนะครับ
อืม
ผู้ใหญ่เองยังเข้าใจผิดว่าเด็กประถมหนึ่งนอนแค่8ชั่วโมง
อืม
จริงๆไม่ใช่เขาต้องนอนอย่างน้อย11ชั่วโมง
อืม
จริงๆเขาต้องเด็กประถมหนึ่งต้องเข้านอนตั้งแต่2ทุ่ม
อืม
เด็กโตต้องนอน3ทุ่ม
อืม
วัยรุ่นต้องไม่เกิน4ทุ่ม
อือฮึ
เราจะเห็นว่าเด็กแว้นกลางคืนตี 2ตี 3มาขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งกันและหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
อืม
นั่นนี่มันแย่แล้วสังคมไทยครับ
ครบทุกอย่างที่คุณหมอเตือนเลย
ใช่ครับ
นะฮะนี่หรือไม่ต้องออกไปแว้นข้างนอกครับเล่นหนงเล่นเน็ตกันตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับกลางคืนไม่ยอมนอนเล่นเน็ตเล่นเกมนะครับ
ครับ ฮะ
แชทแล้วก็คุยโทรศัพท์พวกนี้มันเสียเวลานะครับเอาเวลานั้นไปนอนเพื่อที่จะช่วยให้ไอ้ความรู้ที่เขาเรียนมาแต่ละวันมันฝังไปในความจำถาวร
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่ใช่แต่ความรู้อย่างเดียวทักษะทุกอย่างเลยศิลปะดนตรีกีฬาเด็กจะได้เก่งขึ้นในทุกด้านครับ
อืม อืม อืมครับ ไม่จับวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนแล้วเหรอฮะ
อีกไม่นานจะมีโครงการใหม่ตามมาครับ
จะมีอะไรออกมาเตือนเขาหน่อยไหมฮะผมว่านั่นก็น่าเป็นห่วง
คิดว่าต้องมีแน่น่าต้องมีนะครับใช่ครับ
น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ กลุ่มที่อาจจะ10 อัพขึ้นมาหน่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเราก็เห็นปัญหากันอยู่ในปัจจุบันมากมาย
ใช่ครับก็ ใช่ครับ
นะฮะ
คงไม่นานครับ
คงไม่นานมีใช่ไหมครับผม
<laughs> ครับ
อยากจะทิ้งท้ายอะไรไว้ไหมครับคุณศักดิ์รวีครับเกี่ยวกับโครงการนี้หรือว่าการที่ได้มามีส่วนร่วมในโครงการนี้ครับ
อยากฝากน้องๆมากกว่าครับ
ฮะ
เวลาที่มีโอกาสนอนพักผ่อนก็ขอให้นอนเยอะๆจะได้โตเร็วๆ
ฮะ ถ้าย้อนกลับไปได้นี่จะไปนอนเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
ก็จะนอนเยอะๆเหมือนกันครับ
อื <chuckles>
เพราะว่าก็เคยพลาดไปเหมือนกันนอนดึก
ฮะ
ม
ครับ
ครับผม
ฮะคุณหมอครับ
ก็อยากจะฝากสังคมเลยนะครับว่า
อืม
ให้ช่วยกันลงทุนนะครับเพื่อให้สมองของเด็กไทยเนี่ย
อืม
มันมีประสิทธิภาพที่ดีเพื่อที่จะเป็นกำลังภายหน้าของประเทศชาตินะครับ
อืม อืมฮึ
ลงทุนกันสักหน่อยนะครับ
อืม
ครับ
ครับ ผู้ใหญ่คงดูอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะรายการนี้เนี่ยที่อาจจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะครับคือนอนมาก็ไม่พอ
ครับ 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 ใช่ครับ
อาจจะไม่มียาเสพติดนะครับแต่ว่าอาจจะทานอาหารไม่ทานบ้างตอนเช้าบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ที่เลยวัยที่คุณหมออยากจะสื่อสารด้วยมาแล้วเนี่ยยังพอจะมีหวังไหมฮะ
โอ้ก็ถ้า
ถ้าจะปรับตัววันนี้ฮะ
ทำได้เลยครับ
ในการดูแลสมองตัวเองขอทิ้งท้ายเรื่องนี้หน่อยดีไหมฮะ
ทำได้เลยครับคือนอนให้เพียงพอนะครับอย่างผู้ใหญ่ก็ควรจะนอนสัก7-8
ฮะ
ชั่วโมงอย่างน้อยนะทำได้เลยครับ
ยังทำได้อยู่นะฮะ ฮะ
มันจะช่วยและผู้ใหญ่
ชะลอ
ชะลอทำให้ คือการนอนมันช่วยเพิ่มคืนพลังงานให้กับสมองนะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้สมองเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยครับ
อือฮึ
และอย่างบางคนถ้านอนไม่พออย่างตอนนี้ดูฟุตบอลยูโรควรจะงีบกลางวันสัก10-15
อืม
นาทีนะครับ
อืมอืม
ฝากไว้ด้วยอันนี้ครับ
อืมครับตรงกลุ่มเป้าหมายเลย
<laughs>
นะครับเอาละครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับคุณหมอมีซีดีโครงการเด็กไทยรักสมองมาแจกด้วยนะครับ2 มิตร 1 เมินเพื่อสมองดีๆของเด็กไทยนะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงนั้นต้องเข้าไปชมกันนะครับเรามีมาแจก50 แผ่นคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับกลับไปชมนะครับ เรามี50 แผ่นสำหรับ50 ท่านแรกที่โทรศัพท์เข้ามาในรายการนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งคุณหมอมนูญนะครับจากประธานทุน ประธานของทุนง่วงไม่ขับนะครับแล้วก็น้องศักดิ์รวีนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณหมอมนูญลีเชวงวงศ์นะครับประธานทุนง่วงอย่าขับในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มูลนิธิรามาธิบดีนะครับและคุณศักดิ์รวีอิ่มชุ่มผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดแต่งเพลงไทยสมัยนิยมนะครับผู้ซึ่งแต่งเพลงและเป็นผู้ขับร้องเพลงเด็กไทยรักสมองนะครับทั้งสองท่านให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการครับสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์พรีมานวัตกรรมยาเพื่อสุขภาพที่ดีกว่านะครับติดตามช่วงต่อไปที่น่าสนใจของรายการนะครับและกลับมาพบกับรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาได้ทุกวันอังคารนะครับทาง TNN 2 ผมวารินทร์ สัจเดวสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการหนี้แผ่นดินและทุกวันอังคารในรายการหนี้แผ่นดินนะครับ เรานำเสนอเรื่องราวของสุขภาพเกือบ1ชั่วโมงเต็มครับ
ปวดหัวปวดเมื่อยตัวทั้งตัว
ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดใหม่ๆ
จากคนกี่หมื่นกี่แสนคนก็แล้วแต่
แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าป่วย